สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 25 นะครับ ธันวาคม 2564 อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้ว เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนส่งท้ายปีเก่าแล้วนะครับ ก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ ก็ทิ้งมันไว้กับปีเก่าๆนี่แหละนะครับ เราก็ไปหาสิ่งใหม่ๆในปีหน้าแล้วก็พกความดีๆนะครับ พกความงามความดีด้วย แล้วก็บุญกุศลที่เราทำมาที่เป็นสิ่งดีๆไปในปีหน้าด้วย สิ่งที่อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เลวร้าย เราทิ้งไว้กับปีเก่าๆแล้วก็อะไรที่มันทุกข์ใจเราทิ้งไว้ข้างหลังดีกว่าเนาะนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีแนวทางดีๆมาให้เหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นฮานอยพิเศษฮานอย VIP รวมไปถึงฮานอยปกตินะครับ ก็ เอาเป็นว่าสำหรับเมื่อวานนี้ก็สุดปังอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ใครอยากเข้ากลุ่มก็สามารถแอดมาที่ @nw ตอง9ได้เลย หรือใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับอาจารย์ปักลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถแอดมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์ขอฝากด้วยนะครับ ว่าอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้นะครับ จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าหลายๆ คนกำลังรอคอยแนวทางอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันเสาร์นะ เรามาพูดถึงเรื่องวันเสาร์อาทิตย์จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ดีกว่านะครับ สิ่งที่ควรระวังเนี่ยอาจารย์บอกเสมอนะครับว่าให้ระวังเบิ้ลนะครับ ให้ระวังเบิ้ลรวมไปถึงเนี่ยให้ระวังเลขหาบเลขหามด้วยในมุม 3 ตัวนะครับ แล้วก็ส่วน 2 ตัวเนี่ยให้ระวังเบิ้ลเป็นอย่างมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูแนวทางกันว่าวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 25 นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวชุดวินอาจารย์เขียนให้เหมือนเดิมนะ ชุดข้าวต้มมัดนะครับก็เรียกว่าชุดข้าวต้มมัดเนาะ เป็นชุดนักล่าที่ข้าวต้มมัดที่นักล่าหลายๆคนชอบเลยทีเดียวแหละนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้นะครับสำหรับวันเสาร์อาจารย์ให้เด่น 5 รอง 7 นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น 2 รอง 9 นะครับฮานอย VIP อาจารย์ให้เด่น 1 รอง 4 นะครับก็จะเป็นชุดวินก็จะเป็น 572 914 นะครับ 572 914 ชุดนี้ทำยังไงนะครับ ก็จะเป็น 57 นะครับ 52 59 51 54 72 79 71 74 29 21 24 นะครับ แล้วก็ 91 แล้วก็ 94 ก็อย่าลืมนะครับ ตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกก็แค่นั้นนะครับ ก็ตัวไหนที่ชอบก็เหลือคงไว้หรือจะล่าทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ลงทุนทั้งหมดเลยก็ได้นักลงทุนรู้ดีว่าควรทำยังไงถ้าใครติดตามอาจารย์จริงๆนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียววันนี้อาจารย์จะให้อะไรเม็ดเดียวถ้าดูจากสถิติของเมื่อวานนะครับถ้าดูจากสถิติของเมื่อวาน อาจารย์ให้5เป็นตัวไหลละกันนะครับ5เป็นตัวดำเนินการสำหรับวันเสาร์นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับให้5เป็นตัวดำเนินการนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับแนวทางวันเสาร์ที่ 25 ธันวาคม 2564 นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับนักรวมไปถึงนักลงทุนด้วยนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะครับเพราะว่าเป็นอาทิตย์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ขอให้ได้เงินไปเที่ยวปีใหม่กันนะครับรับโชครับลาภกันไปให้ทั่วหน้าเลยนะครับก็ขอให้นะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่นะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางด้วยแล้วก็วางแผนให้ดีนะครับอาจารย์เป็นห่วงนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ